สวัสดีครับคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับนี่คือเครื่องผ่ามะพร้าวมหาชัยนะครับตอนนี้พัฒนามาจนถึงเวอร์ชันห้าแล้วนะครับเวอร์ชันหนึ่ง สอง สาม สี่ สังเกตง่ายๆนะครับตรงที่วางมะพร้าวจะไม่ได้เป็นระบบฟันเลื่อยลักษณะอย่างนี้นะครับ ตัวถาดนะครับมีการขยายนะทั้งความกว้างความสูงนะครับสูงตอนนี้สูงถึงเจ็ดเซนเพื่อรองรับมะพร้าวทางใต้นะครับระบบภายในก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะแยะเลยครับนะเพื่อความแข็งแรงทนทาน ส่วนระบบกันน้ำเดี๋ยวจะให้ดูนะครับนี่นะครับเรามีการทำทำนบกั้นนะครับมีการซีลซิลิโคนเข้าไปนะเพื่อไม่ให้น้ำมันไหลเข้าไปสู่ตัวเครื่องแล้วก็มีฝาครอบครอบไปอีกชั้นหนึ่ง อ่าอันนี้คือเป็นประสบการณ์จากที่ลูกค้าใช้มาถึงแม้กันนั้นนะครับน็อตสี่ตัวที่อยู่ใกล้ๆนะครับที่ที่เรา ปิดฝายังมีการซึมของน้ำลงไปได้นะครับเดี๋ยวจะผ่าให้ดูแต่ตอนนี้ อันนี้นะครับเราเปิดฝา ก่อนที่ เนี่ยนะปิดเปิดสวิตช์ จะเห็นไฟโชว์เมื่อไฟโชว์เสร็จจะสังเกตง่ายเครื่องยังเงียบนะครับไม่ไหวติงไม่ทำงานเลยต่อเมื่อเรายกมีดขึ้นอ่าลองเลย อ่า อ่านะครับเครื่องถึงจะทำงาน พอเราเอามะพร้าวใส่นะครับสังเกตนะครับอ่ามะพร้าวใส่อย่างนี้ อ่า อ่าเสร็จเรียบร้อยเห็นไหมฮะผ่าง่ายๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะผ่าต่อเนื่องให้ลูกค้าดูนะเป็นมะพร้าวสีน้ำตาลลักษณะอย่างนี้เลย นะเป็นเปลือกกะลาดำๆเลย นะครับเป็นกะลาดำๆอ่าเห็นไหมครับผ่าเลยครับ อ่านี่นะครับเปลือกสีน้ำตาลกะลาดำๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะผ่าให้ลูกค้าดูอีกสักลูกหนึ่งขอด่วนเลยอ่าเอา อ่า นะ อ่าอย่างนี้นะครับ อ่าโอเคพอนะสังเกตง่ายๆนะครับคุณลูกค้านี่คือกะลาดำแล้วนะครับเป็นเปลือกน้ำตาลแล้วซึ่งของเราผ่าได้ง่ายๆท่านใดสนใจนะครับต้องการรับเครื่องไปใช้ ติดต่อเข้ามาได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หก หก ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับ